ดียามเย็นๆนะครับ วันนี้กะมาเบิ่งสวนผักนะครับ มีทั้งแตงโมปุ่น หน่วยบักง่ายเลยครับผุนเบิ่งครับพูนหน่วยบักง่ายเลยครับบรรยากาศครับ อันนี้ก็เป็นผักนางรักนะครับ นี่ครับนางรักใบโหระพานะครับ พูนนางรักอยู่พุ่นนะครับ นี่ก็เป็นต้นมะเขือนะครับ ต้นมะเขือนี่ก็เป็นแตงโม นะครับ นั่นก็เป็นต้นพริกนะครับ ต้นพริกนะครับโอ้ยงามนะครับ ตั้งขอบขอบก็เป็นต้นตะไคร้กับมะต้นข่านะครับ เราไปดูฝั่งนี้กันโอ้โห ดูนะครับนี่ก็เป็นต้น โอ้โหมะเขือนี่ นี่ก็เป็นแตงโมในนั้นมันว่าเป็นแตงโมลายอันนี้แตงโมลายนะครับเพิ่งดูครับ บรรยากาศโอ้ยอยู่สวนบ้านๆนะครับแตงโมนะครับ บรรยากาศนะครับ เบิ่งครับ บรรยากาศ นะครับ นี่ก็เป็นต้นมะเขือ ดูโอ้งามงามดู เอ้ยเข้าไปดูดู นะครับนี่ ต้นมะเขือใหญ่นี่ นะครับเบิ่งนะครับโอ้ยบรรยากาศ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ถั่วฝักยาว นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นถั่วฝักยาว ฝั่งนี้จะนะครับ เพาะพริกไว้นะครับและต้นมะกอมะหุ่ง นะครับที่สวยนะครับ ก็ให้เบิ่ง บรรยากาศนะครับแต่ละอย่างนะครับ นี่ก็ต้นพริกงามๆนะครับโอ้เขียวอมถมนะครับ และครับโอ้อันนี้ก็เป็นต้นนางรักนะครับโอ้ลองดู สวยนะครับเบิ่งโอ้ย นี่ก็เป็นแตงโมนะครับดู หน่วยใหญ่แล้วนะครับโอ้ นะครับบรรยากาศ ยามเย็นๆนะครับ ดังครับโอ้ยงามคัก ฝั่งนู้นจะเป็นลายผักลายอย่างไหนนะครับ นี่จะเป็นต้นมะเขือนะครับ ครับเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ